ถ้ามาตอนเช้า ถุงมือจะเลอะนะคะ เพราะเมื่อกี้ไปขุดดิน ไม่ได้ขุดดินค่ะ ไปโกยดินมาไว้สำหรับเพาะเม็ดพริก เนี่ยค่ะ ต้องไม่ให้ โดนเสื้อเลยนะ มันเหม็นมาก ถ้าอยากเห็นเยอะๆค่ะ ต้องมาตอนเช้า เพราะเนี่ยเขาต้องกวาดออกไปมันเหม็น เหม็น เหม็นคล้ายมะละกอสุก ที่เละๆอ่ะ แต่ว่า เหม็นเหม็นกว่านั้น จะเก็บให้ดูไม่มาก เพราะมันกินไม่ทัน มีประโยชน์นะเนี่ย แต่เขาบอกว่าให้กินได้ไม่เกินวันละ 15-16 เม็ด เพราะว่ามัน ถ้าเกินนั้นแล้วมันเป็นอันตราย เหม็น เหม็นจริงๆ ในเมืองเนี้ยต้นแปะก๊วยเยอะเยอะ เยอะจริงๆค่ะ ตรงนี้ เก็บแล้วต้องไปล้างให้เนื้อที่ติดอยู่กับเม็ดเนี่ย ให้หมดเลยนะ ถึงจะล้างออกให้หมดค่ะ กลิ่นเหม็นมันซึมอยู่ในเปลือกเนี่ยค่ะ มันแปลกค่ะ เขาปลูกแปะก๊วยค่ะเยอะ เพราะว่าเนี่ยเวลามัน ช่วงเนี้ยใบจะเป็นสีเหลืองค่ะ สวยยิ่งเข้าไปในแมนฮัตตันนะ ถนนบางสายค่ะ เหลืองไปด้วย ใบเนี่ยค่ะ ใบของแปะก๊วยเนี่ย แล้วทำไมเขาถึงไม่ปลูกเกาลัดก็ไม่รู้ เกาลัดนะแพง โอ้ยเดี๋ยวก่อนฮะ ภาพสาย แค่นี้ก็เก็บได้เยอะนะเนี่ย ว่าแต่ว่า คนอย่าเปิดเพลง รถที่เปิดเพลงดังๆ อย่าผ่านมาก็แล้วกัน เยอะ รถที่จอดอยู่ข้างๆเนี่ย เม็ดแปลกลูกแปะก๊วยหล่นอยู่บนหลังคา แล้วมันจะหล่นมาอยู่ตรงกระโปรงด้านหน้า ที่มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ <laughs> หมาน้อยเราก็ชอบกินนะ แปะก๊วยน่ะ สรรพคุณ ส่วนมากแล้วที่เอาไปสกัดนะจะเป็นใบค่ะ ที่เขาเรียกว่ากิงโกะ กิงโกะ ช่วยบำรุงสมอง แล้วก็ อุ้ยมีสรรพคุณหลายอย่างลืมแล้วค่ะ จำได้ <coughs> ที่ไม่ลืมเลยอ่ะ คือบำรุงสมอง ไอละ ทุกปีต้นนี้ลูกจะเล็ก ปีนี้ลูกใหญ่กว่า ใหญ่กว่าทุกปีมันแปลกมากนะ เนี่ย ล้างยากมากเลย ไม่มีเกาลัดเลยนะ ในเมืองเนี้ย มีแต่เกาลัดม้าที่มันกินไม่ได้อะ เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้หมื่นปี <laughs> เขาเชื่ออย่างนี้ค่ะ โดยเฉพาะชาวจีน เนี่ยเม็ด ปีแรกที่รู้จักเกาลัด จริงแล้วค่ะ เคยเห็นต้นไม้ชนิดนี้มาตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ปีแรก แต่ไม่รู้ว่านี่คือต้นแปะก๊วย มารู้ว่าเป็นต้นแปะก๊วย โอ้โทษนะคะ สายโทรศัพท์ มารู้ว่าแปะก๊วยคือต้นนี้ คือ ถุง มันเลาะมันจะเหม็น จากช่องหนึ่งของน้องอะไรเนาะที่เป็นคนสกลนครน่ะ แล้วก็แต่งงานกับฝรั่งนะคะ โหลืมชื่อ เพราะว่าไม่ได้ไปช่องน้องคนนั้นน่ะ นานมากเลย น้องคนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ แฟนเขาไปทำงานอยู่ที่เกาหลี แล้วเขาก็ไปเก็บ เห็ด ช่วงมีผักเขาก็ไปเก็บผักทำคลิปนะคะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปเก็บแปะก๊วยเนี่ย ถึงได้รู้ว่าโอ้โหต้นนี้มันคือแปะก๊วยนี่เอง แล้วปีนั้นก็มาเก็บแปะก๊วยค่ะ เฮ้อเก็บซะเยอะเลย มันล้างยาก อ่างนั้นนะคะ อ่างล้างจานตันเลย เนี่ยเศษที่เป็นเนื้อแปะก๊วย แล้วที่เก็บครั้งนั้นไม่ได้ร่อนเม็ดออกแบบนี้นะ เก็บเป็นลูกๆสุกๆเนี่ยค่ะ ใส่ถัง ใส่ถังไป พอไปล้างเนี่ยเม็ดเนี่ยต้องใส่ถุงมัดให้เรียบร้อยแล้วไปทิ้งถังขยะ โอ้ยเหม็น เหม็นทั่วห้องเลยอะ เอ๊ะทำไมจำชื่อน้องคนนั้นไม่ได้นะ จำไม่ได้เลยค่ะ หลายคนอาจจะเป็นเพื่อน ของน้องเขาก็ได้ เขาอยู่อำเภอกุสุมานสกลนคร โอ้ยจำชื่อไม่ได้เลย นั่นแหละรู้จักแปะก๊วยจากน้องคนนั้นค่ะ ข้างๆนี้ ข้างนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์ ของ คน เขาปอกอะไรไม่รู้ค่ะ อยากข้ามไปตรงนี้ อยากข้ามไปตรงนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่ ตรงนี้ เนี่ยเขาเปิดประตูรั้ว <laughs> ได้ยินเสียงประตูรั้วเหมือนที่บ้านเราเลยนะ เป็นประตูรั้วแล้วก็เปิด แหกประตูเข้าไป มองไม่เห็นกัน เก็บช่วงนี้มันดีอย่างหนึ่งไม่เย็น ถ้าอากาศเย็นๆเนี่ยเก็บมันเก็บลำบากมากค่ะมันเย็นเหมือนกับเราจับน้ำแข็ง นี่แหละเก็บแบบเนี้ย เนื้อมันถึงได้บอกว่าถ้าแปะก๊วยไม่สุกมันไม่มีทางที่จะเก็บลูกมันได้ ลองชิมแล้ว มันหวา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 นนิดนึงมันหวานนะคะเนื้อน่ะ แต่ว่ามันกัดลิ้น กัดเหมือนกับ คือมันกัดลิ้นนะคะ มันเลยกินไม่ได้อะ เนื้อแปะก๊วยเนี่ย กินได้แต่เม็ด อยากจะไปเก็บใบเคล มีน้องรันช่อง คนรักดอกไม้ น้องเขาบอกว่าใบเคลค่ะใช้แกงแทน ใบขี้เหล็กได้ เลยอยากจะไปเก็บค่ะอยากจะไปเก็บแต่คราวนี้ ลูกสาวเขาจะว่างพาไปคือวันจันทร์เขาหยุดงานวันจันทร์ บังเอิญวันจันทร์น่ะฝนตก แล้วพี่ที่เดินป่าด้วยกันน่ะ ก็นัดกันนะคะนัดกันเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่า พี่ โหหนูเพิ่งรู้ว่ามันมี ถั่วลิสงเยอะมากอ่ะหนูไปเก็บถั่วลิสงพี่เขาบอกว่าโอ้ยพี่ไปเก็บบ่อยเอ้าแล้วพี่ก็ไม่เล่าให้ฟัง พี่เขาก็เลยบอกว่า เขาอยากจะไปเก็บรากผักชี แต่วันเสาร์ที่จะถึงเนี้ย ญาติเขาอ่ะ ญาติทางสามีเขาเพราะเขาแต่งงานกับคนอเมริกันคนฝรั่ง ญาติสามีเขาจะจัด Thanksgiving Party แต่วันอาทิตย์น่ะเขาจะไป ฟาร์มพริก เลยบอกโอ้ยงั้นหนูไปด้วยเขาก็เลยบอกว่างั้นมาเธอมาค้างบ้านพี่ ค่ะ พอมาดูพยากรณ์อากาศเมื่อเช้าเนี่ย ฝนตก วันอาทิตย์น่ะ ไปโมโหแล้วโอ้เราเขาจะปิด ฟาร์มเขาจะปิดวันสุดท้ายคือ ก่อน Thanksgiving วันหนึ่งก็คือวันพุธที่จะถึงเนี่ยค่ะ เสียดาย แล้วอยากจะไปถอนถั่วลิสงด้วย ดูใบไม้ มันปลิวมาอยู่ตรงข้างล่างเนี่ย ตอนแรกนึกว่าใครเอาไม้มาเสียบ นึกว่าใครเอาไม้มาเสียบใบไม้ ไม่ใช่ หมดแล้วค่ะตรงจุดเนี้ย ถ้าวันไหนลมแรงๆเนาะเกลื่อนพื้นเลยไม่แปะก๊วยไม่แปะก๊วย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าขอให้ท่านผู้ชม มีสุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ นี่น่ะ เหมือนกล้วยสุกเลยอ่ะ มันสวย ส่วนอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งโอ้มองไม่เห็นแล้วอีกต้นหนึ่ง มันอยู่ไกลกัน ต้นไม้อื่นบังค่ะโอ้สวยนะเนี่ย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คราวนี้นิ้วก้อยที่จะกดปุ่ม stop นี่สิ มันเลอะเนื้อแปะก๊วย <laughs> ถ้าหากเดินไปตรงนู้นค่ะทางนี้นะ ทางนี้เดินตรงไปเลย มันก็จะไปตรงแม่น้ำอีสต์ค่ะ แล้วก็จะเห็นตึกของแมนฮัตตัน ค่ะ ตอนนี้จบคลิปแล้วจริงๆ สวัสดีค่ะ